เอาเดี๋ยวพี่น้องป้องไปครับผมนะนี่ก็จะเป็นตู้โกโลโยนี่หว่าเฮ้ยนี่มันโกโลโย โอ้นี่มันของฟรีนี่หว่าทุกคน นี่ฮะ I am a dog อ๋อคือวางท่าน I am a dog นะดูจากทุกคนดูดูรูปก่อนฮะดูรูปแม่งโคตรเท่แต่ดูตัวจริงแม่งดำปื้อปื้ออู้มันหลอกขายเปล่าวะ โอ้โหลักกี้เข้ามาใหม่ครับผมนี่ครับสำหรับ I am a dog I am a dog นี่ครับโอ้ลักกี้รอยอนั่นเองนะผมนะ โอ้ดูจากรูปแล้วก็ดูอือหือพรีเซนเตอร์พรีเซนเตอร์ตอนจ้างไปถ่ายกับพรีเซนเตอร์ตัวจริงมัน มันไปอาบแดดมาหรือเปล่าไม่รู้นะผมนะ เอาละเราจะมาสุ่มให้ทุกคนดูแล้วกันนะ นะน่าจะมาแค่เอาอันนี้ก็สาวแหล่ซะเนี่ย นะเป็นโกโรยอนะผมนะ เบิ้งโอ้เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ อ่ะแล้วสุ่มเลยครับไม่มีอะไรครับผม ไป ได้แล้วครับโอ้โหเอ้ยยังยัง แบบว่าบัตรผมก็มีอยู่สองร้อยแปดสิบแล้วผม เอาได้แล้วครับโอ้ยังครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว ยังครับยังยังโอเย โอเยของใหม่แหมบักค่าขวดเอาเอาละสิบสิบสิบแล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งแล้วก็สองสองแล้วก็หนึ่ง เปิดไป หมุนไป เสียบดากเปิดของก่อนห้าขวดใช่ป่ะ เราต้องเปิดของทำเหมือนเราจน แล้วเราก็จะได้เข้าใจไหมบักพีปอบ เออ สวย โอ้ ผมว่าน่าจะเลขลัคกี้สุดจุดพุทธนู่นแหละถึงจะได้นะ เดี๋ยว สามไม่ได้ครับเอาสิบ โอ้โห ผมว่าสูตรอีหลีนะ ว่าสูตรอีหลีละสูตร โอ้ได้ยากอยู่นะถ้าสำหรับผู้ใดบ่ค่อยมีใบทอง กูบ่ออกเว้ย เลขมันสุดที่ร้อยหกสิบใช่ไหมทุกคน แม่นบ่ ปอดกูสิได้อยู่ว่าบักปอบนี่ แม่นบ่ เล่นได้แล้วครับผม อีโว น่ะพี่ อีโว น่าจะเป็นของเดิมหรือเปล่า เอ้าบ่สุดเหรอ เอาเลขมันสุดเอาอยู่บังไหนกลัวมันมันสุดแล้ว เอามันสุดบังไหนวะ มันสุดแปดร้อยบ่เฮ้ย โอ้อะไรวะมันน่าจะสุดที่แปดร้อยเปล่า บอสุดแม่งให้หลง สุดสองร้อยเหรอ ร้อยแปดสิบมันโอ้ยกูละดีใจ ร้อยแปดสิบจังไหนร้อยแปดสิบสองแล้วนะ โอ้สองร้อยบอกว่าจากร้อยสามร้อยได้ศูนย์น่ะนะ เดี๋ยว <laughs> โอ้ยคือแหล่แล้วพี่เซนเตอร์คุณดำปื้อปื้ออยู่นี่กันเลย โอ้โหเรียบร้อยครับผมนะ หมุนไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครั้งนะผมนะผมหมุนไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครั้ง ลัคกี้รอยัลเก่าผมมีอยู่สี่สิบนะครับ โอ้โหรวมไปครั้งนี้หมดไปหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครั้งนะครับผมนะโอเยถือว่าเป็นคุ้มหรือเปล่าก็เออแล้วแต่ครับผม